เป็นไงบ้างคะ
สู้อยู่เด้อ
ก็สิสู้เท่าใด สู้ต่อไปเด้อ สู้ต่อไปเด้อเอื้อย เออ ไปเฮ็ดไป เอื้อยเป็นจั่งใด
สวัสดีค่ะ
สู้บ่
สู้คือกันค่ะ
สู้ สู้เด้อเอื้อยเด้อ เอื้อยก็สิได้สู้ล่ะ อันนี้เต้นเด้อเอื้อย บ่ได้ฟ้อนเด้อ เอื้อยฟ้อนได้ไป
ฟ้อนได้อยู่
มีคนมาให้กำลังใจบอมแบมเยอะมากเลย
ขอบคุณค่ะ
สู้เด้อ เพิ่นบอกให้สู้ก็สู้เอาเด้อ พี่กับน้อง <laughs> เบิ่งเพิ่นเต้นจนเหงื่อแตก โอ้ แต่เลียตูนเนาะ บ่เคยเต้นเนาะ
แม่นค่ะ
เทื่อแรกของเพิ่น มาฟ้อนมาเต้น สู้เอาเด้อเอื้อย
ค่ะ
<laughs> เรียกค่อยว่า
กัน
บอกอันบอมแบมในเด้อว่าสู้ๆ เป็นกำลังใจให้เพิ่นว่า เบิ่งเพิ่นเมื่อย <laughs> จนเหงื่อเพิ่นแตกพี่น้อง
ฮ้อนแฮงค่ะ
ฮ้อน มันฮ้อนมื้อนี้ เป็นตาฝนตกแต่ว่าแหล่มันออก
ฟ้ามืด
เป็นไดพอได้บ่
พอได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันแห้ง
บ่มีเท่ากับแม่นบ่
<laughs>
บ่มีเท่ากับแม่นบ่
แม่นค่ะ เท่ากับอยู่ เท่ากับตอนต่อท่าบ่ได้ไหมค่ะ
เดี๋ยวสิถามผู้นี้ มาถามบอม พอได้บ่เอื้อย
แบม
เอาพอได้บ่เอื้อย
ได้อยู่
เท่ากับ
ได้อยู่
เท่ากับ
ได้
<laughs> เออ รับปากเลยดิ ได้เท่ากับได้เนาะ
สร้างว่า
มานี่ อยากได้คนสอนบ่
อย่าว่าเถอะ
รู้ว่านั่นนี่ก็แตกแล้วนี่ แต่ว่าแยกบ่ออกเลยเด้ ถ้าบ่แม่นคนในวงนี่ ถ้าบ่แม่นคนรู้จักคือแยกบ่ออกเลย เพราะว่าหน้าคือกันเลย แยกไม่ออก อันไหนบอม อันไหนแบม จะได้ก็ฝากพี่น้องเอฟซีเป็นกำลังใจเพิ่นในเด้อ สองสาวที่ว่า ที่พี่น้องฝากกำลังใจผ่านมาให้กับพาพี่น้องมาเบิ่งหน้าแล้วมื้อนี้ เหงื่อแตกทั้งสองเลย อันนี้แฮงคัก นึกว่าแม่นอาบน้ำใหม่
ฮ้อน
มีผ้าก็บ่ได้ซอยหยังเลย เพราะว่าเหงื่อเต็มหน้าอยู่พุ่น <laughs> นางก็ตั้งใจเอาคักเนาะ แบมก็ยังว่าปีเมื่อกี้ได้ฟ้อนได้อะไรเนาะ แต่ว่าบอมปีเมื่อกี้ไม่ได้มา มาปีแรกเนาะ เพิ่นมาปีแรก ยอมใจเพิ่นอยู่ปีแรก เทิงเต้นเทิงฟ้อน อู้ สุดยอด กะลักไก่แน่
ไก่ลัก
ลักงัวแน่ ลักช้างแน่ ถ้าเอากลับบ้านมื้อปิดวงเทื่อเดียว พี่กับน้องเอาลักแข่งกัน มีอะไรไหม มีอะไรจะฝากไหม
กะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้พวกหนูแน่เด้อค่ะ
กำลังหยังเกาะ
กำลังใจ
อ๋อ กำลังใจบ่
ค่ะ พวกหนูก็สิ
ฝากเป็นกำลังใจให้บอมแบมด้วยนะคะ พี่กับน้องเพิ่นนักสู้ นักสู้ สู้อีหลี ปีนี้เพิ่นมาสู้สองคน เพราะว่าปีหันมาน้องผู้เดียว ฝากเป็นกำลังใจให้บอมกับแบมด้วยนะคะ พี่น้อง
ค่ะ
ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ